สวัสดีครับเรามาตัดเล็บไก่นะครับ ตัดเล็บไก่นะครับตัดเล็บลงหม้อนะครับ เนื้อนี้เราลงตุ๋นได้เลยนะครับ ตุ๋นได้เลยนะครับ ลงตุ๋นในหม้อได้เลย ตักขาไก่นะครับตักขาไก่ลงหม้อนะครับ ไม่ตัดไม่ได้เดี๋ยวมันไปสวกปากลูกค้า เดี๋ยวมันสิสวกปากลูกค้าครับมันสิบ่แซ่บ เขาสิว่าพ่อค้าที่บ่สะอาดแถบบ่ได้เลยเอาต้องเฮ็ดให้สะอาดครับ ตุ๋นสองชั่วโมงครึ่งนะครับนี่กี่โมงนี่โมงหนึ่ง ประมาณ สามโมงบ่ายโอ้ประมาณ ประมาณบ่ายเลย ประมาณเก้าโมงเราก็เอาออกครับ เขาจะได้ที่พอดีเลยแล้วเขาจะไม่ เขาจะไม่ยุ่ยแล้วเขาจะ เคี้ยวพอดีเลยครับเนื้อร่อนออกพอดีเลย นะครับ ต้องทำอย่างนี้ครับทำสะอาดหน่อย วันนี้ฝนก็ตกนะครับแต่ก็ต้องเปิดเพราะว่า เราจะปิดน้ำไม่ได้หยุดน้ำไม่ได้ นะครับ โอ้ยอยู่ไทยโดนพี่น้องเลยก็เลยว่า ก็เลย ติดพูดไทยครับ ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ